คือเอาจริงๆวันแรกหนูนอนไม่หลับเลยค่ะ <laughs> แล้วแบบแถมยังตื่นสายด้วยแบบคือมันลนมากเลยค่ะ ก็แบบแต่ก็หนูก็พยายามปรับตัวนะแบบ <laughs> ลำบากมากเลยค่ะ เอาจริงๆวันแรก แล้วก็ ซ้อมที่นี่นะคะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แบบตอนที่ครูบอกว่า ก็แบบลนมากแบบพอได้ยินคนอื่นร้องแล้วแบบโอ้สุดยอดมากแบบ <laughs> ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า <coughs> หนูก็ แล้วก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงหนูเอาจริงๆหนูกดดันมากเลยค่ะ ก็ หนู ก็มันเป็นความเพราะว่าหนูไม่เคยอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องจากแม่แล้วก็มันก็จะมีสายตาที่มองแบบ เพราะว่าปกติหนูก็จะทำตัวอิสระใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องแบบ อยู่เป็นกลุ่มแล้วก็แบบอยู่ในกฎระเบียบก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยแต่ว่า ก็ จะพยายามแล้วก็ทำให้เต็มที่เลยค่ะ